ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสามพลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่บนเขายายเที่ยงสีคิ้วโคราชวันนี้นะ <laughs> จะบอกให้
อำเภอสีคิ้วครับ
จังหวัด
นครราชสีมา
<laughs>
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม
ลมน้ำพระอาทิตย์
น้ำพระอาทิตย์
ทั้งหมด
เป็นคนใช้ของเรา
เป็นคนใช้ของเรา บนยอดเขายายเที่ยงของอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาวันนี้มีหลายสิ่งที่เป็นสีสันซึ่งธรรมชาติบรรจงสร้างไว้แล้วเราได้เติมต่อเอามาใช้กันสำคัญคือกฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเช่าที่จากกรมป่าไม้ดึงน้ำจากลำตะคองมาหมุนเทอร์ไบน์สร้างกระแสไฟฟ้า สอง ติดตั้งกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าและใช้พลังงานที่ได้จากแสงแดด
ยินดีต้อนรับสู่โคราช จีโอพาร์ค แหล่งพลังงานสะอาด แหล่งพลังงานหมุนเวียน แหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอิน ความภูมิใจของคนโคราช ความภูมิใจของประเทศไทยในเรื่องของพลังงานสะอาด
บนเขาใหญ่เที่ยงวันนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีผู้คนขึ้นมาเที่ยวชมรื่นรมออกกำลังกายกันทุกวัน
สมเจตนารมณ์แล้วหรือยัง
พื้นที่ทำได้ดีแต่คงไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาจะเป็นโมเดล
คล้ายๆเป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ก่อเกิดภาวะเงินหมุนวนในท้องถิ่นชุมชนบนเขา
ตอบสนองเศรษฐกิจในพื้นที่เขื่อนจุฬาภรณ์ก็จะทำเขื่อนศรีนครินทร์ก็จะทำที่ภาคใต้ก็จะมีตอบสนองในเรื่องของผลิตพลังงานสะอาด
ขณะที่ยูเนสโกกำลังจะประกาศให้เขาใหญ่เที่ยงเป็นมรดกโลก
เรื่องอะไรนะฮะ
ธรณีวิทยาโคราช จีโอพาร์ค ความหลากหลายทางธรณีวิทยาลักษณะของเทือกเขาจะคล้ายๆกันภาษาสเปนเรียกว่าเขาเควสตาภาษาไทยบ้านเราเรียกว่าเขาอิโต้
บนแผ่นดินไทยสว่างไสวทุกตารางนิ้วเพราะ
ก
ก
ฟ
ฟผ.
ผ.
สรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าบนเขาใหญ่เที่ยงวันนี้เป็นที่รวมพลังมากมายและสามารถปล่อยไฟฟ้าไปช่วยได้ทุกภาคมากที่สุดคืออีสานบ้านเฮาขอรับ
ดินฟ้าป่าน้ำพระอาทิตย์และลม
เป็นของข้า
เป็นของข้า
นครราชสีมาโอ้ถูกใจข้าราชสีมายาโม ดินนี้แม่ช่างใหญ่โต โอ้โอ้ยาโม เมืองราชสีมาผู้คนเก่งกล้าราชสีมาของเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณยอดเขาใหญ่เที่ยงวันนี้มีพลังเหลือหลายสีคิ้วนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้ผู้คนเก่งกล้าราชสีมาของเรา